ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ที่ 3 มีนา 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวน้อยงามๆ ครับผม เสื้อสายดีนะครับ เขาเป็นลูกเจ้าเม็ดเงินนะครับเด้อ เจ้าเม็ดเงินโคราชครับผมนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่นะครับ ได้ 123 24 ครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวที่ตีประกันต่ำๆ นะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันอยู่ที่ 122 พอครับผมนะครับ แข้งขาดีครับผมนะครับ รายละเอียดดี อุดมทัศนีควายไทยเฮามาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ หน้าโหนกกระบาลใหญ่นะครับ เขากันซ้อนนะครับ อย่างสวยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ชัดเจน ปากคาบแก้ว คอสองอ่องนะครับ เอือปกผ้าใหญ่นะครับ ถุงเท้าขาว เล็บดีครับผมนะครับ คันเว้าเรื่องอุดมทัศนีควายไทยเฮานั่น วิทย์ภูเขียวไล่นั่น มาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ 123 24 นะครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวที่ตีประกันต่ำๆ ไว้ 122 พอครับผมนะครับ เบิ่งท้ายครับผมนะครับ เบิ่งท้าย เป็นควายลำตัวดีนะครับเด้อ เป็นตัวดี เบิ่งง่ายครับผมนะครับ ควายหางแง่ครับผมนะครับ นมสี่เต้าครับผม นมสี่เต้านะครับ ลูกสาวเจ้าเม็ดเงินนะครับ แต่บ่มีเอกสาร เอกสารเพิ่นเฮ็ดเหี่ยครับผมนะครับ ซื้อมาแต่โคราชตัวนี้นะครับ แข้งขาดีใหญ่ครับผมนะครับ ควาย 9 เดือนนะครับ สาวน้อยวัย 9 เดือน สาวน้อยวัย 9 เดือนนะครับ หน้าหวานนะครับ เขาเป็นควายลำตัวดี หน้าหวาน หน้าคมครับผมนะครับ ควายเบิ่งง่ายนะครับ อ่ะ หมุนให้เบิ่งท้ายจักบาทกันนะพี่ หมุนจักบาทเบิ่งกันนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งลำตัวหน่อยครับผม แม่สาวน้อยวัย 9 เดือนนะครับเด้อนะครับ 9 เดือน เป็นลูกสาวของเจ้าเม็ดเงินครับผมนะครับ เบ้ย ตาสอนท้ายครับผมนะครับ ท้ายดีท้ายเต็มครับผม หางนี่ลึกครับผมนะครับ หางลึกนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ ควายหางเขาสิขาดก็จักหน่อยครับผมนะครับ มันโลนนะครับ ถ้าออกนี่หางลึกดีๆ ครับผมนะครับ หางลามดีนะครับ ลูกสาวเจ้าเม็ดเงินนะครับเด้อนะครับ สาวเจ้าเม็ดเงิน มา อวยหน้ามาบัดนี้ เบิ่งท้ายเบิ่งหยังแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิมาเสนอราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณากันครับผมนะครับ โอ้ย ตาสอนหน้าครับผมนะครับ หน้าดีแข้งขาดีครับผม ควายหน้าหวานนะครับ ประเภทแมงกะเบี้ยจับตานี่บ่เหลียวตาไกลก็เห็นครับผมนะครับ เอาเว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 123 24 นะครับ วิทย์ภูเขียวสิตีประกันน้ำตาลไว้ 122 พอครับผม วัย 9 เดือนนะครับ ลูกสาวเจ้าเม็ดเงิน วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 125,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 0949727595 ครับผมนะครับ เอานะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเขาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีอย่างไรครับผมจึงฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ งามงามงาม
เจ้าได้หลายแล้ว คนใส่ตาดี <laughs> แต่ตามันลื่นหรอคนเลือดดีมันดีกว่าเลย
โอ้ลำตัวดีช่วงดีเนาะ
ไปกินส้มแน่บอกบ้องพากันเอา เอารถเด้อขวดรถ
ส้มส้มคันกินส้มส้มอยู่ให้กินหวานบ่หวานดอก
เก็บเอารถกว่า ต้อยเอา
เอาม่วงมันหล่นดิ
บ่มันลุกกักสร้างรถเจ้าหรือเปล่า
ผมว่าสิเอา
รถเล่นหามัน
ไปใส่ก้อยขี้ปลอมอยู่นี่
โอ้ไปรถไปรถคนออกมาโซ่เสีย
นี่
ผู้ใดก็ขอ
มาให้ ดกเอารถเอารถ
คนมันเคยซื้อไว้สายตาดีเลยโอ้ย ลูกธรรมดาที่กินซื้อ
มันยืนต่างกันตัวควายมีสายเลือดบ่มีสายเลือด
มันต่างกันเลย
ต่างกัน
ติดอะไรแล้วกว่ามึงดู พอยีเรื่องเขาเดือน 6เดือน 7พุ่นแล้วเดือน 8พุ่นแล้วมันได้แซ่บแท้